หนึ่งความลับของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะทำเป็นประจำทุกวันนั่นก็คือการกำหนดลมหายใจหรือว่ามีการนั่งสมาธินั่นเองค่ะทุกคนหลายคนจะถามว่าคุณแพมมันเกี่ยวยังไงกับการนั่งสมาธิที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ จริงๆการนั่งสมาธิค่ะจะช่วยให้เรานะคะมีจิตใจที่นิ่งค่ะ สงบค่ะ มีสติค่ะทุกคน โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเทรดเดอร์นะคะ เราจะต้องฝึกสติค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งสติว่าอ๋อตอนนี้กราฟมันใช่เทคนิควิธีการเราไหม สมองเราทั้งหมดค่ะจะวิ่งไปหาข้อมูลว่าที่เราเรียนมา มันตรงวิธีการเราหรือไม่ และก็ที่สำคัญค่ะเมื่อเรามีสติปุ๊บนะคะอ๋ออันนี้ยังไม่ตรงเราจะไม่กดออเดอร์ค่ะ มันจะมีการหักห้ามใจแล้วก็จะบอกตัวเองว่าอ๋ออันนี้อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวรอก่อนรอตรงนี้ก่อนกราฟยังไม่ใช่ ซึ่งตรงนี้ค่ะโค้ชแพมใช้นะคะในการทำสมาธิแล้วก็เอาตัวสติค่ะสองตัวนี้เข้ามาทำให้ผลการเทรดของโค้ชแพมนั้นก้าวกระโดดและก็ทะยานมากเลยค่ะทุกคนและมันน่าแปลกใจมากเลย แม้กระทั่งบางครั้งนะคะ คือแบบงงมากเลยรู้ด้วยว่ากราฟจะไปถึงราคานี้สามารถถือกำไรได้ดีและที่สำคัญ และแม้กระทั่งว่าบางครั้งอันเนี้ยขึ้นแน่นอน คือจะมีความคิดหรือว่าเสียงเล็กๆนึงค่ะ คอยบอกเราว่าอันเนี้ยขึ้นแน่นอน อันนี้วางได้ แล้วก็ถึงตรงนี้นะ ซึ่งโค้ชแพมก็ลองตัดสินใจทำตามนั้นค่ะ ปรากฏว่ามันเป็นไปตามนั้นทำให้ผลผลการเทรดของโค้ชแพมนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวกระโดดมากค่ะทุกคน สามารถทำเงินน้อยๆให้กลายเป็นเงินมากๆได้ และสำหรับใครที่มีเงินมากอยู่แล้วแน่นอนก็จะเป็นเงินมากมากขึ้นนั่นเองค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ทำธุรกิจหรือว่าอยู่ในวงการเทรดแนะนำว่าลองนั่งสมาธินะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะก็ได้แรกๆอาจจะแบบแค่หนึ่งนาทีสองนาที หรือว่าเป็นการฝึกลมหายใจก็ได้นะคะ เป็นการกำหนดลมหายใจระหว่างวันก็ได้ เช่นตัวอย่างนะคะ ก็มีการฝึกลมหายใจเข้าออกให้ช้าลงกว่าเดิม เพราะการที่เราหายใจแรงๆหรือหายใจปกติเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เรานะคะแบบค่อนข้างจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราฝึกการหายใจที่ช้าลงนะคะ ทุกอย่างก็จะนะคะ slow life มากขึ้น วิธีคิดของเราการตัดสินใจของเรามันก็จะดีขึ้นค่ะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ เช่นยกตัวอย่างนะ สั้นๆนิดนึงนะคะอ่ะสมมุติว่าณตอนนี้ก็ได้ เช่นแบบเราแบบรู้ตัว อ๋อ ตอนนี้เรากำลังรู้สึกว่าเราอยากเราอยากกำหนดจิตหรือว่ากำหนดสมาธินิดนึง หรือว่ากำหนดนะคะความคิดหรือความรู้สึกนิดนึง แค่สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆค่ะ สูดลมหายใจยาวกว่าปกตินะคะ เช่น กั้นไว้สักสี่วินาที สูดลมหายใจสี่วิ กั้นไว้สี่วิ และหลังจากนั้นหายใจออกสี่วินาที ยกตัวอย่างนะคะ แค่นี้ก็ได้ค่ะทุกคน มันจะทำให้รู้สึกเบาและก็โล่งโปร่งสบายนะคะ แค่นี้มันจะทำให้เรานะคะรู้สึกดีมากขึ้น ลองไปทำดูนะคะ ระหว่างวันทำได้ นึกได้ก็ทำได้ ก่อนนอนทำได้ ตื่นเช้าตอนได้ค่ะ แค่นี้แหละนะ จะทำให้คุณนะคะ ตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นและประสบความสำเร็จมากขึ้นจ้ะ